ขนมนุ่มนิ่มกรอบนอกนุ่มใน ข้างในนุ่มมากไปลงมือทำกันเลยค่ะ น้ำตาลปี๊บ สี่ ช้อนโต๊ะ ไข่ไก่หรือไข่เป็ด หนึ่ง ฟอง กะทิ สองร้อยมิลลิลิตร เกลือเล็กน้อย คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันน้ำตาลละลายดี แล้วก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไป สอง ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว สิบ ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ แล้วก็นำมากรองซ้ำอีกหนึ่งรอบ เสร็จแล้วก็เตรียมตัวจี่กันเลย วันนี้เราก็จะจี่ในกระทะสี่หลุมเจ้าเก่าใบเดิมนะคะ เพื่อนน่าจะเห็นกันบ่อยมากๆแล้วเนาะ กระทะใบนี้ไม่ต้องทาน้ำมันเลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนอยากจะทาก็ทานิดหน่อยก็พอ โรยงาขาวดำลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เทขนมลงไปได้เลยค่ะ พอขนมส่งกลิ่นหอมแล้วก็จับพลิกได้เลยนะคะ กระทะใบนี้ใช้งานดีมากๆ ทนทานมากๆ แล้วก็ไม่ติดกระทะให้กวนใจเลยค่ะ ทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลย ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจเข้าไปดูได้เลยนะคะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเบลค่ะ